สวัสดีค่ะทุกคนแม่โอลี่และน้ำขิงตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนคะ
ที่ไหนไม่รู้ค่ะจำชื่อไม่ได้
สวนผึ้งค่ะเรามาอยู่กันที่นี่ค่ะวันนี้เราจะพาน้ำขิงมาพักกันที่ The Resort Water Park นะคะเราจะมาเล่นน้ำกันแล้วก็จะมาพักที่นี่เห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยมีลานกิจกรรมเพียบเลยแต่ว่าอันดับแรกพอเรามาถึงเราจะต้องเข้าไปจุดนี้ก่อนนะคะเพื่อไปเช็คอินก่อนไปกันค่ะ นี่ค่ะมาถึงปุ๊บจอดรถอันนี้ตรงนี้จะเป็นที่ติดถนนเลยนะแล้วก็ไปติดต่อห้องพักที่นี่ก่อนเลยค่ะ พอเรามาถึงเราก็ต้องมาเข้ามาเช็คอินนะคะแล้วก็มารับ wristband ในการเข้าสวนน้ำที่นี่นะคะทุกคน เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็จะได้นี่มาเป็น wristband แบบนี้นะคะซึ่งอันเนี้ยจะใช้ในการเข้าสวนน้ำใช้ในการกินข้าวแล้วก็เข้าทุกๆที่ที่อยู่ที่นี่นะคะห้ามหลุดห้ามขาดแต่เขาบอกว่ามันกันน้ำนะมันก็จะอยู่กับเราแบบนี้2 วันเลย เนี่ยทุกคนจะมีรถแดงมานำนะคะเอารถเรามาจอดเข้าที่แบบนี้แล้วเราก็จะนั่งรถแดงนี่แหละไปบ้านพักของเราค่ะค่ะทุกคนที่พักของเรา เป็นที่พักชื่อว่าแอเรียลนี่นะคะเดี๋ยวเขาจะพาเราไปส่ง เข้ามาในสวนน้ำเลยโอ้ จะบอกว่าตอนนี้เปรี้ยงมากทุกคนดูความร้อนของแดดซะก่อนโอ้โห คนก็เล่นเยอะอยู่นะ ไป
เฮ้ยอันนี้น่ากลัวมาก
ใช่ บ้านที่เราพักนะคะเป็นบ้านแอเรียลไปเดี๋ยวเราจะไปเปิดบ้านดูข้างในกันนะคะห้องพักแอเรียลของเรานะนี่ค่ะอยู่ติดกับสวนน้ำเลยไปแล้วเข้าไปดูภายในห้องกันดีกว่าค่ะ ดาดาน อ่ะเข้ามาในห้องพักแล้วนี่เลยเราก็จะมาเจอกับน้องเตียง อ๋อแล้วก็มีเด็กไปเต้นเย้าๆ
สำรวจข้างบนดิ
เฮ้ย มีทางขึ้นไปข้างบนด้วยอ่ะ
อ๋อบ้านนั้นก็มีทางขึ้นแต่อยู่ข้างล่าง
อ๋อ เดี๋ยวสำรวจต่อก่อน โอ้ ห้องน้ำมีอ่างยังใหญ่
โอ้ my god
ออกเจอกุซี่โอ้โหคืนนี้น้องขิงจะนอนตรงนี้นะจ๊ะ
มีที่นั่งด้วย
เป็นห้องที่เซอร์ไพรส์มากทุกคนมีอ่างใหญ่มากแต่ที่เราอยากรู้ก็คือ
ข้างบนคืออะไรนะ
สุดนี้
ข้างบน
มันจะเดินไปไหนได้บ้างไปไหมไปดูกันดีกว่าไป อ่ะไปค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า บันไดวนอุ้ย ดึงดึง
เฮ้ยชั้นสอง
เอ้ยอ๋อเปิดประตูออกมา
ออกไปข้างนอก โอ้แซ่บมาก
นี่ทุกคนอ๋อออกเปิดประตูออกมาก็จะพบกับนี่เป็นวิวมุมสูง สำหรับการดูน้ำให้เล่นน้ำแบบนี้ ร้อนอะ
ร้อนเท้ามาก
ไปห้องแอร์ก่อนสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่นะก็จะมี ตู้เย็นนะคะ ไดร์เป่าผม แอนกระติกน้ำร้อน แล้วก็มีอันนี้ ระหว่างนี้นะคะ มันก็อาจจะร้อนมากเลยนะ น้ำขิงเขาก็ลงไปเล่นน้ำกันแล้วนะคะ แม่อุลีก็คือไม่ไหวนะ ก็เลยมารอในบ้าน ซึ่งเราก็สามารถนี่ส่องดูลูกเราได้จากหน้าต่างตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงโซนที่เล่นน้ำหน้าบ้านเราเลยเนี่ย มันเหมาะสำหรับเด็กพอดีนะ เพราะว่าสูงแค่ 40 เซนเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจจะมาพักที่นี่นะคะ ที่นี่ก็อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งนะ ก็ห่างจาก อำเภอ ห่างจากตัวอำเภอประมาณอีก 30 กิโลได้นะถ้าหากว่ามาจากกรุงเทพก็อยู่ประมาณ100ไม่ถึง 200 กิโลนะคะทุกคน ก็สถานที่น่าสนใจมากเลยเพราะว่าที่เนี่ยนอกจากจะมีสวนน้ำแล้วเห็นเขาบอกว่ายังมีกิจกรรมอื่นให้ทำอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้เป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นวิว หลังบ้านของเราทุกคนก็จะเป็นภูเขาลงไปอย่างนี้เลยอย่างเท่อะ สำหรับตรงโซนหน้าบ้านเรานะคะ ก็จะเป็นที่เล่นน้ำสำหรับเด็กเลยนะ ก็จะมีความลึกของน้ำอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตรนะคะ ก็สามารถปล่อยเด็กๆ เล่นได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะ ส่วนที่นี่ก็จะมีสระอยู่ประมาณ 1 2 3 4สระได้นะคะเท่าที่เราเห็นตอนนี้นะ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวคลิปนี้เราจะเน้นรีวิวห้องไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวสถานที่โดยรอบรวมถึงสระว่ายน้ำด้วยแล้วกันนะคะ อ๋อทุกคนเราลืมบอกไปสำหรับใครนะคะที่มาพักนะ ควรจะเอาปลั๊กไฟสะพานไฟตัวต่อไฟมาเพิ่มนะ เพราะว่าสำหรับปลั๊กของที่ได้บอกเลยว่ามันมีน้อยมาก มันไม่เพียงพอต่อการที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ ก็ควรจะพกติดมาด้วยค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวคืนนี้เราก็จะนอนหลับฝันดีกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะพาทุกคนไปชมว่าอาหารเช้าใน The Resort Water Park เนี่ยมีอะไรกินกันบ้างนะคะ สวัสดียามเช้าทุกคนเป็นเช้าของเวลาเกือบจะ9โมงแล้วค่ะนี่ก็8โมงครึ่งแล้วค่ะแดดนี่ รุนแรงมาก และตอนนี้สวนน้ำก็ยังไม่มีใครมาเล่นเลย
มี
อ๋อมีแล้วมีแล้วมีน้อยด้วยนะไปค่ะตอนนี้เราจะพาทุกคนไปรับประทานอาหารเช้า ซึ่งการรับประทานอาหารเช้าทุกเราของพวกเรานะคะ ก็นี่เลยค่ะ เขาจะดูจาก wristband ที่เราใส่มานะ ก็คืออย่าทำ wristband เสียนะคะ ก็ใครมีอันนี้ก็คือเข้าไปทานอาหารเช้าได้นะคะ ไปเราไปดูกันว่าที่เนี่ยมีอาหารเช้าอะไรกินกันบ้าง อ่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินกันมาสักพักแล้วนะคะก็อยากจะบอกว่า
พวกเราหลงทาง
<laughs> ใช่เราหาห้องอาหารที่เราจะไปกินอาหารเช้ายังไม่เจอนะทุกคน เพราะว่าที่เนี่ยมันใหญ่มาก
อันนี้ที่พวกเรามาเดินดูเนี่ย
ก็ เดี๋ยว ไปทางนี้ไหม
มันยังไม่ครบเลยนะ
ใช
เรายังไม่ได้ไปเจอบ้านผีสิงกับเขาวงกตเลย
่ แต่เขาบอกว่าที่ที่รับประทานอาหารเช้าคือที่ที่เราเช็คอินอ่ะนั่นก็คืออยู่ข้างหน้าสุดเลยนะ
อ๋อรู้แล้วตรงไหน
ตอนนี้เราก็เลยแบบ เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเดินหาต่อก่อนนะคะ โอเคไม่เป็นไร ด้วยความที่มันกว้างเราจะได้เดินดูสถานที่รอบๆด้วย ซึ่งกว้างจริงๆ เดี๋ยวไปหา
แม้ว่าตรงนี้จะมีแต่รถก็เถอะ
ที่กินข้าวก่อน <laughs> เจอแล้วค่ะทุกคนที่รับประทานอาหารเช้า อยู่บนนี่เลยนะคะ มีวิวให้ดูแบบนี้ ถ้าเราไปดูกันค่ะมีอะไรกินบ้าง โซนแรกนะคะทุกคนมาพบกับสลัดผักก่อนเลย สลัดผักและ น้องผลไม้มี2อย่างนะคะวันนี้
สำหรับหน้าตาอาหารเช้าของสวนน้ำสวนผึ้งแห่งนี้นะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในรูปเลยนะคะ เรามาพักที่เนี่ย2คืนด้วยกันนะคะสำหรับอาหารเช้าวันที่2เนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้แหละไม่แตกต่างกันนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนเมนูประมาณ 1-2 เมนูแค่นั้นนะคะ ซึ่งอย่างผลไม้เนี่ยวันที่2ก็จะไม่มีสับปะรดแต่จะเป็นแคนตาลูปแทนนะคะ ซึ่งจริงๆเราก็ควรจะกินให้อิ่มนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปผจญภัยในสวนน้ำอีกหลายโซนอีกหลายที่เลยนะคะ ควรจะกินกันเยอะๆ และนี่คือหน้าตาอาหารเช้าของแม่อูรี่ของน้ำขิง แล้วก็ป๊าป๊าโจค่ะที่จัดเต็มกว่าใครเลยนะคะ ก็รับประทานได้ค่ะทุกคนไม่ถึงกับอร่อยมาก
เราก็กินอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเดินไปเองนะ เราสามารถโทรให้รถมารับเรา
แต่พวกเราหิ้วกันเองค่ะ
ที่ห้องได้นะคะแต่พวกเราไม่รู้นะ ตอนนี้เรากลับมาที่ห้องพักแล้ว แล้วก็เราขึ้นมาที่ชั้น2ของห้องพักของเรา นี่ จะบอกว่าวิวชั้น2นี่ วิวเมื่อวานนี้ที่เราให้ดูเป็นวิวสวนน้ำใช่ปะแต่วิวด้านหลังทุกคน เป็นวิวภูเขา คือวิวดีแล้วก็วิวเด็ดมากๆเลยนะคะ
แค่นั้นยังไม่พอนะคะยังมีคนก่อสร้างด้วยค่ะ
อันนี้ไม่น่าจะให้วิวที่ดีนะคะทุกคน ก็อ่ะโดยรวมสรุปก่อนเนาะสำหรับ ห้องพักของเรานะคะ ห้องพักของเราเป็นเหมือนบ้านเดี่ยวนะ อยู่ตรงของเราเนี่ยจะอยู่ในโซนแอนนาเอลซ่าคือโซนเหมือนเทพนิยายนะคะ ซึ่งมันก็จะมีทั้งเป็นห้องเป็น ตึกตึกนึงแล้วก็มีห้องแยกซอยๆนะคะ อยู่ด้านหน้าของสระน้ำเลยนะ แล้วก็ส่วนที่เราพักก็จะเป็นเหมือนบ้านเดี่ยว ซึ่งบ้านเดี่ยวแต่ละหลังก็จะเป็นชื่อเรียกตามเทพนิยาย ซึ่งบ้านเราก็ชื่อ แอเรียลนะคะ
แอเรียลที่มีเถาวัลย์เต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วก็คือแต่ละหลังเนี่ยลักษณะจะไม่เหมือนกันด้วยนะ คือเขาสร้างแบบคล้ายๆอ่ะ บางหลังก็คือกลม บางหลังก็คือเหลี่ยมนะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะได้หลังไหน แต่ว่า มันดีตรงที่เนี่ยเห็นป่ะ โซนหน้าบ้านคือลงน้ำได้เลย หลังบ้านคือภูเขาวิวดีดีมากๆ
แล้วถ้าเกิดแบบคนรู้จักเราลงสไลเดอร์ตรงนี้แหละ
ก็มองเห็นเขาแล้วนี่
อันยาว
ใช่ สไลเดอร์ตรงนี้นี่คือแบบว่า
ก็จะต้อง ก็
มองเห็นเลยอะ
ใครอยากทักทายนะคะก็มายืนรอตรงนี้แล้วพอเขาไหลมาตรงนี้ปุ๊บ
คงไม่ต้องรอเขาหรอก
วันนี้วันนี้
ก็สำหรับใครที่อยากจะมาพักที่นี่นะคะ ที่นี่ก็ชื่อว่าThe Resort Water Park นะคะ สามารถไป search ดูราคาห้องพักกันได้ มีห้องพักหลากหลายมากๆ มีนอกจากโซนเนี้ยที่ติดกับสระว่ายน้ำยังมีโซนอื่นๆอีกนะ ใช่ ก็ยังไงก็ลองไป search แล้วก็ลองมาเที่ยวกันได้นะสวนผึ้งไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ วิวบรรยากาศเยี่ยมมากๆเลย เดี๋ยวคลิปนี้เราลาไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพาไปชมบรรยากาศโดยรอบว่า นอกจากสวนน้ำแล้วมีอะไรบ้าง เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย